สวัสดีครับต่อจากรายการ Sport X-Ray นะฮะตอนนี้ก็ต่อแล้วก็ทีมงานจาก เอ็ม ไทยเนี่ยอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเพื่อจะเดินทางไปเกาะติดซีเกมแล้วก็บรรยากาศที่ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นซีเกมครั้งที่ ยี่สิบหก โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถติดตามสถานการณ์แล้วก็บรรยากาศที่นู่นได้ทางช่อง Zaa Network สามสิบเก้า ในรายการ Sport X-Ray แล้วก็ทางเว็บไซต์นะฮะ เอ็มไทย ดอท คอม ด้วย ซึ่งผลจะเป็นยังไงห้ามพลาดเลย เจอกันครับ
And try your white eyes. I'm
สวัสดีครับ ตอนนี้ต่อและทีมงาน Mthai แล้วก็ Zaa Network อยู่บนเครื่องบินแล้ว ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงครึ่ง ถึงจาการ์ตาก็น่าจะประมาณสามทุ่มนะฮะยังไงเจอกันที่นู่นครับ
No time to search the world.
โอเคครับ ตอนนี้ต่อก็ได้ถึงที่พักแล้วนะฮะ ใช้เวลาถึงสามชั่วโมงกว่าจะหาเจอครับโรงแรมนี้ ตอนนี้ก็เป็นอาหารมื้อแรกเขาเรียกว่าเป็นอาหารมื้อเย็นมื้อแรก ที่อยู่ที่อินโดนีเซีย เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสำหรับวันนี้ เจอกันพรุ่งนี้ฮะ
I heard it all before.
โอเคฮะ ตอนนี้ต่อและทีมงานจาก Zaa Network แล้วก็ Mthai ฮะ ตอนนี้อยู่ที่ มื้อการกินข้าวมื้อกลางวันมื้อแรกที่อินโดนีเซียนะฮะ วันนี้ก็ต้องพึ่งผู้พันไปก่อนนะฮะ ผู้พันซันเดอร์ที่อินโดฮะ แล้วตอนนี้เราก็มีเงินอยู่ประมาณหนึ่งแสนเกิดมาไม่เคยถึงเงินหนึ่งแสนเป็นครั้งแรกในชีวิต แต่เป็นหนึ่งแสนรูเปียก็ไม่กี่ร้อยบาทไทยนะฮะ แต่ดูวันนี้เราน่าจะซัดจัดหนักแน่นอนสำหรับ เค เอฟ ซี วันนี้ฮะ
You may find out that your self-doubt means nothing was ever there. You can't go forcing something if it's just not right. No time to search the world around, 'cause you know where I'll be found.
โอเคนะฮะ จบไปแล้วนะฮะสำหรับแมตช์ฟุตบอลในซีเกมนะฮะ ไทยก็เปิดสนามเจอมาเลเซียก็แพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งฮะ เรียกได้ว่าเกมนี้ทีมชาติไทยสู้ไม่ได้เลย ไม่ทราบว่ารีบกลับไปวิดน้ำที่บ้านหรือเปล่า แต่ยังไงก็ดีฮะ ยังไงก็วันที่ สิบเอ็ด เนี่ย ตามลุ้นตามเชียร์ เพราะว่าจะเจอกัมพูชา แต่ถ้านัดนี้เนี่ยเก็บแต้มไม่ได้ก็เตรียมแพ็คกระเป๋ากลับบ้านได้เลยฮะ ยังไงเจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
Around. 'Cause